สวัสดีครับ ผมเซลแมนนะครับ ที่ปรึกษาการขายอีซูซุนครหลวงสาขาเอกชัยบางบอนนะครับ สำหรับคันที่พามารับชมคันนี้นะครับ คือ Cab 4 Highlander 1.9 เกรด Z เกียร์ออโต้นะครับ ราคาอยู่ที่ 937,000 บาทนะครับ คันนี้นะครับ ลูกค้าทำการตกแต่งเพิ่มเติมโดยการ ลงล้อจัดทรงนะครับ จากกมลการยาง เดี๋ยวผมจะพาไปรับชมรายละเอียดการตกแต่งเพิ่มเติมกันนะครับ แล้วก็สเปครถของคันนี้นะครับ สำหรับ 4 ประตู 1.9 เกรด Z นะครับเกียร์ออโต้คันนี้ ไฟหน้านะครับโปรเจคเตอร์ bi LED ครับ เกรด Z สังเกตง่ายๆนะครับ ไฟตัดหมอกจะเป็น LED LED จะเป็นสีออกเข้มๆ เช่นนี้นะครับ กระจังหน้า Double Dimension นะครับ เป็นโครเมียมสำหรับกระจังหน้า Double Dimension แบบนี้นะครับ จะมีตั้งแต่เกรด LDA แล้วก็ไล่มาเรื่อยๆเลยนะครับ ยันตัวท็อปเลย ยันเกรด M เลย จะเหมือนกันหมดครับ นี่ครับด้านหน้า กระจกล้อแม็กนะครับ ใส่เป็น TE 37นะครับ สีดำหยอดแดงนะครับ ผมพาไปชมใกล้ๆ นี่ครับหยอดแดง จากร้านกมลการยางนะครับ น็อตเดิมคาลิปเปอร์เบรกไม่ใส่นะครับ มาพร้อมยางนิโต NT 420 SD นะครับ ขนาด 255 55 ขอบ 18 ทั้ง 4 ล้อครับ โหลดหน้า 2 หลัง 4 นี่ครับ หน้า 2 หลัง 4 ยางนิโตชุดนี้ก็หนึบเลยครับ ขับใช้งานประจำวันได้แบบสะดวกสบาย แล้วก็ค่อนข้างเกาะถนนกว่ายางปกตินะครับ กำลังฮิตเลยครับตัวนี้ รับชมใกล้ๆอีกทีครับ ตัวยกสูงก็จะมีบันไดด้านข้างครับติดตั้งมาจากโรงงาน ถัดมาด้านบนครับ โลโก้ Highlander กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยว LED นะครับ ในตัวยกสูงก็มือเปิดจะเป็นโครเมียมทุกรุ่นนะครับ ตัวยกสูง ติดตั้งฟิล์มเรียบร้อย กันสาดนะครับ นี่ครับ กระบวนการยางนะครับ ติดตั้งสติ๊กเกอร์มาให้ด้วยครับ ด้านหลังนะครับ หน้า 2 หลัง 4 สเต็ปการโหลด ก็ สวยๆแบบนี้เลยครับ ในส่วนตัวยกสูงก็จะมีกันชนท้ายนะครับ เป็น built-in ชิ้นเดียวกับตัวรถแบบนี้นะครับ เป็นสีเดียวกันเลย ขึ้นลงสะดวกสบายนะครับ พร้อม ไฟท้ายเป็นแบบ Dual Sonic รมดำ นี่ครับ พร้อมส่งมอบเรียบร้อยครับ มือเปิดกระบะท้ายก็เป็นโครเมียมพร้อม built-in กล้องมองหลังในตัว ตัว Z ก็จะมีโลโก้ตัว Z แบบนี้ แล้วแต่เกรดนะครับ ของ ISUZU ก็จะมี LDA เกรด Z ZP แล้วก็ตัว M นะครับ ตัว M จะเป็นตัวท็อปสุด ในตัวยกสูง เดี๋ยวผมพาไปรับชมภายในกันนะครับ สำหรับภายในครับ เกรด Z ก็เป็นหนังครับ เป็นหนังตรงส่วนตรงนี้เป็นหนังนะครับ เป็นหนังทั้งหมดนะครับ แล้วก็ด้านบนจะเป็นพลาสติก เกรด Z ก็จะมี พับกระจกมองข้างมาให้นะครับ นี่ครับตัวนี้ ส่วนภายในก็ เบาะหนังครับคู่แม็ก นี่ครับคู่แม็ก เกรด Z ก็จะสามารถปรับสูงต่ำได้นะครับ ในฝั่งคนขับ เป็นเบาะปรับธรรมดาอยู่ ถ้าไฟฟ้าจะเป็น ZP นะครับ ก็คือรุ่นที่ท็อปกว่านี้ นี่ครับ เปิดฝากระโปรง เปิดฝาถังน้ำมันนะครับ ตั้งระดับไฟหน้า ระบบป้องกันเสียงการทรงตัว ระบบเมื่อจอดรถเนี่ยรถจะเครื่องจะดับลงไปนะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย หุ้มหนังเดินตะเข็บสีขาว multifunction ในฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งขวาจะเป็นในส่วน cruise control และควบคุมในส่วนของ หน้าปัด MID ตัวนี้นะครับเรือนไมล์ MID ตัวนี้ ถุงลมมีให้คู่หน้านะครับสำหรับเกรด Z หน้าจอขนาด 7 นิ้ว เป็นแบบสัมผัสรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ในส่วนของการปรับแอร์นะครับ ก็จะเป็นครอบเงินแบบนี้มาให้ เกียร์นะเป็นอัตโนมัตินะครับ พร้อมทิป Revtronic นะครับ Revtronic ก็คือว่าสามารถเล่นเกียร์แบบเกียร์ธรรมดาได้นะครับ โดยการที่เราดันไปที่ตัวเราเองนะครับ ก็สามารถเล่นเกียร์ได้ เป็นเครื่องยนต์ 1.9 นะครับ DDI Blue Power Gen 2 150 แรงม้าครับ แรงบิดสูงสุด 350 นิวตันเมตร ทั้งแรงทั้งประหยัดครับ อย่างที่เคยแจ้งไปนะครับ คอนโซลตรงกลางก็ประมาณนี้ครับ ใส่แก้วได้นะครับ แล้วก็จะมี ตรงนี้ก็เป็นเท้าแขนนะครับ ก็เป็นหนังครับ เปิดมาก็สามารถใส่ของได้นิดหน่อยครับ กระจกมองหลังก็เป็นแบบธรรมดาอยู่นะครับ ด้านบนก็จะเน้นเป็นสีโทนเข้มๆสำหรับยกสูงนะครับ ก็จะเป็นเข้มๆแบบนี้ มีไฟมาให้นะครับ 3 จุด พร้อมลำโพงด้านบนหลังคานะครับ ในส่วนด้านหลังก็เหมือนด้านหน้าครับ เป็นหนังเช่นกัน เบาะหลังก็เป็นลายเดียวกันครับ เป็นหนังดำตะเข็บสีขาว แต่คูแม็กจะมีเฉพาะคู่หน้าเท่านั้นนะครับ ด้านหลังก็เป็นเบาะหนัง เป็นสเปกกึ่งนะครับ กึ่งสังเคราะห์ แอร์หลังนะครับ อันนี้ติดตั้งมาให้ในเกรด Z ทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยกสูงตัวเตี้ย พร้อมช่องชาร์จแบต USB นะครับ มันให้ 1 จุด นี่ครับ ด้านหลัง ค่อนข้างกว้างครับ สำหรับลูกค้าที่ไปกันเยอะๆเนี่ยแนะนำเป็น4ประตูครับ ขึ้นลงสะดวกสบายเวลาขึ้นก็เหยียบบันไดนะครับ เหยียบบันไดด้านล่างแบบนี้ แล้วก็จับตรงนี้ครับ ขึ้นลงสะดวกสบายครับ คนสูงอายุก็สามารถขึ้นได้ง่ายๆนะครับ โอเคครับ ลูกค้าท่านใดมองหาหรือสนใจเนี่ยสามารถทักเข้ามา สอบถามก่อนได้นะครับ เงื่อนไขการออกรถการจัดไฟแนนซ์หรือเอกสารในการจัดไฟแนนซ์นะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับ ออกรถเริ่มต้นก็ 89,000 บาทครับ แต่งให้แบบนี้เลย โหลดจะส่งให้พร้อมล้อนะครับ พร้อมยางแบบนี้ ถ้าท่านใดมองหาหรือสนใจก็ทักเข้ามาครับ ดูในเพจ Facebook นะครับ ชื่อเพจ อีซูซุบางบอนนะครับ จะมีการอัปเดตรถรุ่นใหม่ๆ ให้ชมทุกวันนะครับ แคมเปญต่างๆนะครับ หรือว่าคอมเมนต์ใน YouTube ช่องนี้เลย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์การติดต่อไว้ให้นะครับ โอเคครับ ยังไงเดี๋ยวขอตัวไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไป คลิปนี้ขอตัวไปก่อนครับ สวัสดีครับ